เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
9:09 น.พลเอกประวิตรตั้งเป้าค้ามนุษย์เป็น Tier 2ในปี 65 ย้ำต้องทำงานหนักและจริงจังกว่าที่เป็นอยู่เร่งค้นหาช่วยเหลือคุ้มครองเหยื่อที่ตกค้างตามหลักสิทธิมนุษยชน 9:24 น.ฝนถล่มนครศรีธรรมราชอย่างหนักต่อเนื่อง 10 ชั่วโมง น้ำรอการระบายหลายจุดเตือนพื้นที่เชิงเขาระวังน้ำป่าไหลหลาก 9:36 น.วุฒิสภาเตรียมกระทู้ถามรัฐบาลความคืบหน้าแก้ปัญหาสายไฟสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยมาเลเซีย ล่าสุด 9:50 น.เริ่มแล้วเก็บค่าโดยสารรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงวันแรกราคาเริ่มต้น 12 บาทถึง 42 บาทประชาชนต่อแถวซื้อตั๋วยาว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup